เป็นผู้ที่มีความสำคัญนะครับพระสารีบุตรนั้นท่านเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่ามีความกตัญญู เวลาที่ท่านได้ทราบข่าวว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศใดเนี่ย ท่านจะหันศีรษะไปทางทิศนั้นเพื่อจะนอนหันศีรษะไป ว่าอยู่ทางทิศไหนแต่ความจริงเนี่ยทิศเนี่ยมีอยู่หกทิศนะครับ ทิศเบื้องหน้าคือสามีบิดามารดาทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังคือ สมณะไม่ใช่ เพื่อนมิตรสหายแล้วก็เบื้องซ้ายเอาสามีภรรยาทิศเบื้องซ้ายนี่ สามีภรรยาทิศเบื้องบนคือสมณะทิศเบื้องล่างก็คือ บริวาร6ทิศนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ท่านก็จะ บูชาอาจารย์ท่านตลอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ เหมือนกับเรามีพ่อแม่นะครับโยมเวลามีพ่อแม่เนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมาเราต้องดูพ่อแม่ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาดูไลน์อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าพ่อแม่นั้นเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราดังนั้นเนี่ย ความกตัญญูจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระสารีบุตรท่านให้ความสำคัญต่อพ่อแม่ พ่อแม่นั้นเป็นพระในเรือน เป็นเพื่อนในบ้านเป็นอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนเป็นพระพรหมผู้ลิขิตชีวิตเป็นกัลยาณมิตรตลอดกาลเป็นธนาคารผู้จ่ายสด <laughs> ลืมอะไรลืมได้อย่าลืมบ้านที่เคยอยู่อย่าลืมอู่ที่เคยนอนอย่าลืมหมอนที่เคยหนุนอย่าลืมบุญคุณพ่อแม่นะครับดังนั้นเวลาที่พ่อแม่อยากจะอะไรอยากกินอะไรเนี่ยให้รีบกินให้หาให้กินเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไป เวลาท่านแก่มาแล้วเนี่ยท่านกินไม่ได้เอาไม่กินไม่ได้เพราะ ฟันท่านหลุดหมดแล้ว <laughs> จะเคี้ยวอะไรก็ลำบาก แล้วก็เวลาที่ แม่เนี่ยครับถึงว่าเราก็ต้องดูแลต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ยอาตมาเนี่ยก็ ดูถึงแม้จะไม่เป็นพระเป็นเณรก็ ถึงว่าจะไม่มีตังค์มากแต่ว่าก็เอาบัตร ATM เนี่ยให้แม่ไว้นะครับแม่ก็ให้หลานไปกดทีละพัน 2,000อะไรประมาณนี้ครับ ฉะนั้นเราก็ดูแลท่านนะครับดูแลท่าน ฉะนั้นเนี่ยการที่ บิดามารดานี่เป็นสิ่งสำคัญเราต้องดูแลท่านไม่ใช่ว่าเวลาที่พ่อแม่ตายไปก็จะไปเคาะโลงศพพ่อครับแม่ครับลุกขึ้นมา รักษาศีลพ่อครับแม่ครับลุกขึ้นมากินข้าว โยมก็พูดได้แต่ว่าไม่เห็นไม่เกรงใจพระที่นั่งอยู่ข้างถือตาลปัตรอยู่ถ้าโยมพ่อแม่ลุกขึ้นมาแล้วใครจะวิ่งหนีก่อน <laughs> ฉะนั้นก็ต้องเกรงใจพระบ้างนะดังนั้นในเวลาถ้าท่านอยากกินอะไรอยากอะไรนี่ก็ให้นั่นเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญพระสารีบุตรนี่เป็นตัวอย่างนะครับเป็นการตอบแทนบุญคุณที่สมบูรณ์ที่สุดพระสารีบุตรแล้วก็ ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์เราก็ดูแล ทิศเบื้องหลังคือสามีภรรยา ทิศเบื้องซ้ายคือเพื่อน ข้างบนคือสมณะนะครับ ข้างล่าง บริวารนี่ก็สำคัญนะครับ เวลาเราพูดจะอาจาอะไรเป็นลูกน้องก็จริง เราก็ให้พูดปิยวาจาครับ อย่าไปด่าไปว่านะครับ เพราะว่าถ้าด่าแล้วเนี่ยมันจะตายเพราะปากครับ ตายเพราะปาก มีเต่าตัวหนึ่งนะครับ มีพญาหงส์สองตัว อยากจะเต่าก็อยากไปเพื่อนไปเที่ยวที่ทะเลสาบที่เมืองโปคาร่าครับ ทะเลสาบสวยที่โปคาร่าที่เนปาลครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ พญาหงส์ก็บอกว่าเอาไปเที่ยวได้ แต่ว่าห้ามพูดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็บอก พญาหงส์ก็เอาไม้มาเอาไม้มาแต่ว่าห้ามพูด เต่าก็คาบตรงกลางพญาหงส์ก็จับสองข้างจับบินไปครับ พอบินไปมันก็แนวแนวแนวมันหนัก <laughs> เสร็จแล้วนี่เด็กเห็นเข้าก็ หงหามเต่าหงหามเต่า ครับเต่าก็อยากจะมีส่วนร่วมอ้าปากขึ้นมาครับ ตกลงมาใส่หินกระเด็นกระดอนตายเพราะปากครับดังนั้นนี่เราอย่าไปพูดในสิ่งที่มันไม่ดี เต่านี่ตายเพราะปากยังไม่ว่านะขี้ยังกระเด็นใส่จักรแลโยม เป็นขี้เต่ามาทุกวันนี้ <laughs> ดังนั้นเนี่ยก็ ต้องระวังนะ ฉะนั้นเนี่ย <laughs> ก็อย่าไปตายเพราะปากนะครับพระสารีบุตรนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ แล้วก็ท่านก็